สวัสดีครับ วันนี้จะมาแบ่งปันความรู้วิธีใส่ประกับนะครับ เครื่องยนต์ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ เหมือนเหมือนกันนะครับ สูบหนึ่งจะไล่มาจากหน้าเครื่องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ วิธีใส่ประกับมีลูกศรนะครับ มีลูกศรนี่ครับ สูบหนึ่ง ลูกศรจะต้องชี้ไปอย่างนี้นะครับ อึบ ลูกศรจะต้องชี้มาอย่างนี้นะ สูบสอง มันก็จะมีเลขบอก นะสูบสองมันก็จะมีเลขบอกนะครับ นี่คือนี่คือสูบสอง แล้วหันลูกศรให้ตรงด้วยนะครับ เดี๋ยวงานเข้านะครับ สูบสอง แล้วก็เรียงไปเลยครับ ประมาณนี้ ขันปอนด์ไว้ประมาณเจ็ดสิบปอนด์นะครับ ประมาณนี้ ประกับข้อเหวี่ยงนะครับ เจ็ดสิบปอนด์ ประกับตัวนี้ประมาณสัก หกสิบปอนด์นะครับ ประมาณนี้เลย เกินนี้ก็เตรียมจะยืดแล้วแหละ <laughs> นะครับ ประมาณนี้วิธีประกอบ ประกับข้อเหวี่ยง isuzu ดูลูกศรนะครับ ลูกศรต้องชี้ออกมาทาง หน้าเครื่อง หรือว่านางพระลนหม้อปั๊มมาแหละ หน้าเครื่องครับ แล้วก็ต้องดูเลขด้วยครับ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ นี่คือจบแล้วก็ขัน ถ้าว่าเราขันผิดเนี่ย มันจะฝืดเลย แล้วก็ใช้แป๊บเดียวแหละ ใช้แป๊บเดียวก็ดังนะ กกกกกกกเลยแหละ <laughs> ประมาณนี้นะครับ วิธีประกอบประกับข้อเหวี่ยง จุดเล็กๆ แค่เส้นผมประมาณนี้